สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับหมอแบงค์ที่งานปาร์ตี้ของ e p d q นะครับ งานนี้นะฮะเป็นงานที่จัดเพื่อมอบรางวัลให้กับคลินิกที่มียอดสั่งซื้อมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง The V-สาจ Clinic ของเรานะครับ คว้ามาทุกรางวัลที่มีเลยครับ แสดงว่า The V-สาจ Clinic ของเรานะฮะใช้ฟิลเลอร์ e p d q ของแท้เป็นจำนวนเยอะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะ e p d q S ห้าร้อย นะครับ เป็นตัวที่หมอชอบใช้มากที่สุดเลยนะฮะ หมอจะใช้ฉีดในชั้นลึกนะครับ เพื่อเสริมกระดูกแล้วก็ยกหน้านะครับ จะทำให้ได้ปริมาตรที่เยอะนะครับ แล้วก็มีความ lifting ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ และเมื่อเราฉีดฟิลเลอร์ของ e p d q S ห้าร้อย เข้าไปแล้วเนี่ย มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยนะครับ มีความสวยงามแล้วก็ฟูนะครับ โดยเฉพาะยิ่งฉีดลึกๆยิ่งฟูยิ่งสวยนะครับ และนี่นะฮะเป็นรางวัลการันตีว่า The V-สาจ Clinic ของเรานะครับ ใช้ฟิลเลอร์ e p d q ของแท้แน่นอนใช้เยอะใช้จริง ใช้เยอะมากใช้จึ้งมาก แล้วฉีดสวยมากนะครับที่สำคัญฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะฮะอย่าลืมทักเพจมาด้วยนะครับ